แล้วทรงกราบถวายบังคม ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือภายในอนุสรณ์สถานรังสีวัฒนาทางมุกด้านที่เป็นที่ประดิษฐานพระราชสรีรังคารของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและพระราชสรีรังคารของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ ที่ด้านนอกอนุสรณ์สถานรังสีวัฒนา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระเจ้าหลานเธอทั้งสองพระองค์ ทรงรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ข้างนอกนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะและนอกจากเจ้านายที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะภายในอนุสรณ์สถานรังสีวัฒนานี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระราชสรีรังคารของพระราชธิดาและพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกหลายพระองค์อาทิสมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรซึ่งสิ้นพระชนม์เมื่อพระชนมายุได้ห้าสิบสี่ปีนะคะ และนอกจากนี้ยังมีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าหญิงวิจิตรจิรประภาพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าหญิงศิราภรณ์โสภณพิมลรัตนวดีค่ะ และ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าหญิงพระราชธิดาลำดับที่แปดสิบแปดในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ภาพเหตุการณ์นี้ ก็คงจะเป็นภาพเหตุการณ์ท้ายที่สุดนะคะของพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจของเรานั้นก็ได้ทำการถ่ายทอดมาเป็นเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์เต็มนะคะ ซึ่งจะได้ถ่ายทอดเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไปตามลำดับนะคะ ในแต่ละวันที่ผ่านมา ซึ่งเชื่อแน่ว่าก็คงเป็นภาพที่ประทับใจนะคะ แล้วก็คงอยู่ในความทรงจำของประชาชนพี่น้องชาวไทยไปตลอดกาลนะคะ
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงพระดำเนินเข้าภายในอนุสรณ์สถานรังสีวัฒนา โดยมีท่านผู้หญิงทัศนาวลัยตามเสด็จ ในการประดิษฐานพระราชสรีรังคารบรรจุในสุสานหลวงวัดราชบพิตรวันนี้นะครับ เจ้าพนักงานพระราชพิธีได้จัดเตรียมพวงมาลาสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมราชวงศ์ ทุกพระองค์ทรงวางถวายที่ด้านหน้า ของพระราชสรีรังคารด้วยนะครับ ดังที่เราเห็นไปเมื่อครู่นี้แล้ว ขอประทับฝันได้ไหม ฝัน เดี๋ยวขออีกที
ท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะบรรยากาศในบริเวณสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนั้นก็สงบเงียบนะคะเสมือนหนึ่งจะเป็นการไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะคะให้กับสมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวงของปวงชนชาวไทยของเรานะคะ ภาพนี้ก็คงเป็นอีกภาพหนึ่งซึ่งประชาชนชาวไทยทุกคนคงไม่มีวันลืมไปได้นะคะ
ด้านนี้แยกกัน